ไม่ต้องเล่นให้พระเอกเล่น มีของมาให้ เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรกันสองแม่ลูก
มีของมาให้ ตอนที่คุณอยู่บนบ้าน
อะไรเอ่ย คืออะไร
คือไม่รู้
โน่น
ตอนแต่ตอนสมัยเธอ เป็นหนุ่มๆเธอหล่อนะ แต่ตอนนี้ฉันรับไม่ได้ ฉันน่ากลัวมากเลยตอนเนี้ย
เอียง ดูรูปวะ
ฉันชอบรูปที่มันรูปเธอที่มันติดไว้ตรงนั้นน่ะ
เธอ
ใส่เสื้อสีเขียวนั่นน่ะ
ก็ฉันมันเท่นะเธอ ฉันหล่อสมัยนั้นน่ะฉัน
แต่ตอนนี้ฉันเหมือนทรงโจรฉัน กลัว อย่าไปไหนไกลนะ
เออนั่งดูรูปความหลัง เอฟ ซี แล้วคุณแม่ปุ้ยเธอเอาอะไรมาให้
ให้น้องมาให้ละ
อ๋อ
คือ
โน่นไง โน่นไง
คืออะไร
สวัสดีครับ อันนี้คือ
ตุ๊กตาหมา
หมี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  โน่นให้พี่แหนมโน่น
มึงก็พอจะเอาอืม
อ่ะ
ไม่ให้หรอก
มันคือ
เอาไปนอนก่อน เอาผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนให้เลือกเอาแม่ก็เลยเลือกมาให้
หมา
ขอบคุณเพื่อนหน่อย
ขอบคุณค่ะ
อืม มากบ่
นุ่ม
นุ่มบ่เสียดายตัวน้อยเนาะ นี่ไงเอาตัวข้างๆไปก่อนอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะ <laughs>
กัปตันเห็นเมื่อกี้ อุ้ยนุ่มมาดอก
เหรอ
ก่อนนะอุ้ยนุ่ม กัปตัน
เป็นไรล่ะลูกพี่เอ้ย
อืม
เป็นไร
หนอง
อ๋อ บงน้อง ฮะ น้อง อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ได้ตุ๊กตาครบแล้วก็ดูรูปความหลังไปนะ เดี๋ยวพ่อว่างๆ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดู
ฮะ
รูปเก่าๆตอนนี้ยังไม่พร้อม รู้สึกว่าเห็นแล้วจะเจ็บใจ
อุ้ยใครนี่แม่
เฮ้ย สมัยนั้นทำไมเราผอมผอม
เพื่อนแม่
สวยจัง
เพื่อนแม่
หุ่นเขายังกับพระเอกนางเอกเนาะ แต่พอสมัยนี้ดี โอ้ <laughs> เออ ตัวเล็กๆ น่ารัก น่ารัก ไป มา เรามาทำงานบ้านกัน เมื่อกี้ซักผ้าถึงไหนแล้ว จะ จะพึ่งบ่หรือยังไง พึ่งรอปั่นอยู่บ่
อ๋อ รอปันอยู่
โอเค เดี๋ยว ก่อนฝนตกเธอ น้ำในห้องน้ำไม่มี เราขนน้ำกันก่อนไหม หรือว่าจะเปิดน้ำฝั่งนู้นอยู่บ่
ใช่
อ๋อเหรอ
ได้นะเดี๋ยวเปิดปิดก็ได้
อืม ไปไป
เอาเดี๋ยวไปเอารถเข็นมาให้เอาขนน้ำก่อนดีกว่า
เออเออ
เปิดก๊อกตรงนี้รอเลย
เดี๋ยวค่อยเตรียมเตรียมถังเลย เตรียมถังน้ำก่อน เดี๋ยวฝนมาฟ้าลงมันจะเปิด เปิดน้ำไม่ได้เนอะ เอฟ ซี เนาะ นะครับผมอยู่ช่วยงานปุ้ยสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ เอฟ ซี ตอนนี้น้ำในถัง เริ่ม เริ่มไม่มีแล้ว นี่ก็คือ หมดแล้วนะครับ เราต้องขน เนาะประเด็นคือเราต้องขน ขนน้ำจากทางโน้นมาใส่นะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวให้ เอฟ ซี อาจจะเห็นภาพที่ ตั้งอะไร ตังไปไว้ใส่น้ำก่อนนะครับ เอฟ ซี เราเปิดน้ำ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ใส่รถเข็นมา ตอนนี้ยังไม่มีท่อไปถึงนู้นเนาะ เราก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับชั่วคราว นะเดี๋ยวเรามีท่อมีอะไรแล้วเราเดี๋ยว อื้อล้ม เราค่อยจัดการ ข้อต่อท่อผมอยู่นี่ ครึบ
ไม่ใส่ล้อเหรอ
หืม
พ่อไปใส่ล้อเหรอ
ใช่เดี๋ยวแม่ไปเอาล้ออยู่ <coughs> ตอนนี้รอปุ้ยไปเอาล้อก่อนนะครับ เอฟ ซี ล้อเข็นนะฮะรถเข็นหรือว่าล้อเนาะเขาเรียกว่าล้อรถเข็นนั่นน่ะ เอานี่นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ เตรียมอุปกรณ์ ลูกน้ำตัวนี้คือแดงเลย เดี๋ยวล้างก่อน เอียงมาลาเฮ จะเออเออแต่ พอไหม แล้ว เทวดาจึงปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหก เหลือคนสุดท้อง เมโลจนา เอิง
ชนะ
รจนาอึง แม่รจนาอึงอ่านี่ฮะ เอฟ ซี ครับ เป็นกิจกรรมที่ประมาณวันหนึ่งสองวันเราก็จะทำแบบนี้นะครับเพราะว่าน้ำ อ่าที่ที่ห้องน้ำมันจะหมดเนาะ มามามา หน้าดำหน้าแดงขันแข็งขยันกันเหลือเกินนะพี่น้อง เสียงมาละ เอ้ย กันแล้วกันแล้วพลิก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 
พลิกพลิกพลิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
พลิกพลิกพลิก
ครับ เอาเอาต้นไม้นั่นออกมาเดี๋ยวโดน เดี๋ยวจะลงต้นไม้จะปลูกได้วันนี้ เอาเธอมาดูกล้องตรงนี้หน่อย สต็อปไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปเทตรงโน้น
โอเค
ไอ้ยา ยังอีกยังอีก ยัง
เกิดเหตุการณ์มีขาดฟัน
เดี๋ยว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  โอ้ยถอดเกือบเลยก็ได้ปะ
เออ หนึ่ง
เออ ย้อนอดีต ขนน้ำก่อน
อืม
อ่ะตั้งไว้กล้องแล้วมาจับให้หน่อย
จ้า
ฮึบ อ่ะ แต่แล้ว
ระวังตีนเจ้าของอีกเด้
พอทำนี่เสร็จก็อาบน้ำเลย
หนึ่งสอง
พอเปียกเปียกทุกครั้ง
<laughs>
ไอ้ชา ชะเอิง โอ้พอดีเลย โอเค จบ เต็ม พอเต็มโอ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ในถังไว้ นะฮะก็ใส่ในถังไว้ ก็เท่ากับว่า ประมาณ สองสาม เที่ยวเนาะถึงจะเต็มนะครับ เอฟ ซี ก็ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จ้า